หรอ
เอออยากเกม
เก็บ
เห็นไหมเอาอะไรอ่ะเห็นไหมเอาอะไรอ่ะเดี๋ยว
เรื่อยๆก็พอ แล้วบาดเจงอะไรได้ยิ่งดี
ว่าเดา
นี่ไปทางนี้เปล่า
กูถ้ามาจวดเพื่อนก่อนเนี่ย
ไปตอนนี้ก็จะไม่ยกถึงเลยที่บ้าน
พูดอย่าพูดได้ไหม
นะเบอร์ให้เพลงนี้ไม่รับหรอ
เออ
เอาเลย
จีเออ
เพื่อนมันได้นะ
จะวีจบกูเลยจี
<laughs> จริงเหรอ
เออมึงเกี่ยวกู ปาดคือนั่นเนี่ยปาด
ออนไลน์เนี่ยป้า
ลงปาด
หรอรอนั้นเลย
เลียเลย
เฮ้ยนึกมือเท่าอย่าง
นี่มึงเลียหยาบๆหน่อยดิ กูไม่ได้แดงเลย มึงนึกว่าออกมา
เออนึกออกนึกออก
เจ็บขี้เลยพวก
เลียกูกระตุกเลย กูเลียจัด ว่าเบอร์7เราที่จะไป มากูรัดบวนมาฝึกงานเลยไหม จะมีมันกูเร่งไหนเออวังนี้ไว้อย่างนี้
ตัวรับงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มา กูปาดเอาคืนนั้นเหยียดไหมล็อกปาด
ตึงรองเพื่อนมั้งยัง
ฮะ
รองเพื่อน
เธอ เฮ้อ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เฮ้อ ปาดเลย
ยันมึงกู รับเวลาเลย ผมเมาถึงเอาแล้วอย่างแม่เนี่ย แต่ดีมันจะป่าเว้ยมันจะป่าไม่ร้อยของมันแต่ว่าเราต้องแบกมาฟาดทุกที
มันจะปรับไม่ได้ไหน วันนี้นะช่วยเลย เดี๋ยวกูนะ
โอ้ยแต่ความฉันนัก
พอวันนี้ถ้ากูใจเกี้ยวเลยใจก็อย่าเลยกูเรียกพี่
ล็อกลายมันนึงเดียว
จะยีตัวเกี่ยวมาลาวขึ้นล้างจะยี
อืม
ว่า
See you again next year ด้วยบอกกันไหมปีหน้าด้วย
อันโน
อืม
อาเอซึมาเลยมีเสียงมาเลย เดี๋ยวจัดติ๊กตอกให้น้องก่อนดิ
โอ้ยติ๊กตอกเลย
เพลงแรกเลยนะ TikTok
เนี่ยผมกำลังทำหน้าอยู่
เพลงแรกเลย ปอน ปอนเออ
มือถือผมมาคุณอยู่ในคุณไหม
เฮ้ยผม เนี่ยอยู่นี่
มันเปิดเพลงร้อยแต่ว่าดีเจนี่กูยอมรับมันเปิดเพลงร้อยเพลง
เออ
แต่ว่าเพลงนั้นมันมิกไม่ร้อยเพลงนะ
เฮ้ยความสวยก็ให้โอกาสได้
ตำนี้เพลงเดียวแต่ตามเย็ดด้วยนะทำไมได้เย็ดเลย จริงไอ้เย็ดไม่จิ้มก็ระเบิดเลยเย็ดเลย ก็มันนั่น ว่าคอยต่อดอกท้องให้รถไม่รถคอยว่าไปดอกเล็กจิ้มระเบิดนี้ ฉันไม่ไหวแล้ว อย่างงี้
แล้วเราได้ระเบิดเดี๋ยวมัน
เราเลยระเบิด
แต่ถึงมันดังเบื่อ
พอมันโดดเรือถึงไงหน่อยนุ่มถึง
เออ
ไงต่อ ระเบิดแล้วเหรอ มึงต้องจัดดอกท้องดู โอ้ เพลงนี้ร้อยของคนเลย เออ เดี๋ยว ติ๊กต็อก โอ้เดี๋ยวทำเป็นเล่นสิมันเลย รออีก
จะบอก
เดี๋ยวกูรับไปฟังตอนเรียนตาเบาเราเดี๋ยวนี่ฟังติ๊กต็อกนี่ จะอยู่ดองดองดองเจ็ดจะแล้ว โอ้ได้นั่นอาจารย์กวัดนี้
กูไม่กวาดบ้าน
น้องคนนี้เจือด้านน้องคนอาจารย์อื่นนี่ได้บ้างนี่ คนอยากอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยรีเล็บอะไร
ไอ้ร้อยดีเลย
อะไรเดี๋ยวมันออกกำลังกาย
อะไรแล้ว
ออกกำลังกายอ่ะ
ไอ้ร้อยอ่ะ
ฟิตแพ็กอะไรเหยียด
ซิกแพค
อันนี้ คือมันรวมเลยน้องโอนมากินยากันบางนี่
หรอ
นั่นหลอกกินยา
เลย
กินมันร่างกายนะมันตับปลาเลยพวกนี้
มันตะแพง
บัววิตามินซีนี่ทำมันก็จงนี่ จม เชื่อได้เชื่อได้เลย เราไม่เปลื้มเพื่อเพื่อเราจะเป็นตุ๊กเจนนี่ของอาจารย์เจนนี่ตรงนี้ก็ได้หรอ
ตรงนี้
โอเคก็พูดมา
เอาหนาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้รับรางวัลทำเด็กไว้ เพื่อนกูทำเด็กโจ้